สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KOT Channel ครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Onmyoji Server Global กันนะครับผมสำหรับในวันนี้เนี่ย เราจะมาพูดถึงการอัปเดตนะครับ ประจำวันที่ 7 กรกฎาคมกันนะ ในการอัปเดตรอบนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะ มีอะไรใหม่บ้างนะครับ เรามี skin ใหม่ด้วยนะ ก็เราไปดูการอัปเดตรอบนี้เลยดีกว่านะครับไป let's go สำหรับอย่างแรกนะครับคือ Summer Fun Fair Event นะ นี่ ก็จะมีกิจกรรมมากมายนะสำหรับ Summer Fun Fair Event นะครับ โดยตอนแรกที่เราเข้ามาเลยเนี่ยให้เราคลิกที่เจ้าตัวของ Paper Doll Badz Badtz Maru นะ เราก็จะได้ตัวของไอใบเข้า ตัวเข้ากิจกรรมเนี่ยมา 5 ใบนะนี่ นะครับ แล้วก็ในตัวของกิจกรรม Fun Fair เนี่ยก็จะมีหลายอย่างให้เราเล่นเลย นะอย่างเช่น Ice Candy Castle นะก็จะเป็นการทำภารกิจนะครับที่เราได้รับมอบหมายนะ อย่างเช่น Play with Your Pet นะครับ Guild Quest นะ Tapping Kusa นะครับ Talisman อะไรพวกนี้เราก็จะได้ตัวพวก Fun Fair มาด้วยนะ2ใบ3ใบอะไรพวกนี้นะ โดยจะมีตัวที่รีทุกวันนะครับก็คือนี่ Refresh นะ ตัว Ice Candy ก็จะมี Refresh นะครับผมมี 3 อันที่ Refresh เป็นรายวันนะ ต่อไปนะครับก็จะเป็น Night Show ตัว Night Show เนี่ยก็คือการคล้ายๆกิจกรรม ปาถั่วนะ โดยเลือกเพื่อนที่ออนไลน์ได้ 1 คนนะครับ ให้มาปาด้วยกันนะ ต่อไปก็จะเป็นตัวของ Fun Time ก็คือการเอาชิกิกามิของเราไป Dispatch นั่นเองนะ ตัวของฮาคุไม่ใช่ชิกิกามิโทษทีครับ เป็นตัวของฮาคุโชซุเนี่ยจะไป ตะลุยด่านต่างๆนะ โดยใช้ 2 อันนะครับ ตัว 2 ใบนะในการออกอีเวนต์นะ ต่อไปก็จะเป็น Magic Max นะ ตัว Magic Max เนี่ยก็เราจะมี Practice ด้วยนะ จะเป็นกิจกรรมคล้ายๆแบบตัวของ 224 นะครับ 448 อะไรพวกนี้นะ เป็นกิจกรรมที่แบบคล้ายๆเกมกระดานนะครับผม อย่างสุดท้ายก็จะเป็น ตัวของ Fair Stand นะ ก็คือการแลกนะครับ นี่ที่น่าสนใจที่สุดเลย ก็คือตัวร้านค้านั่นเองนะ นี่ก็คือเราสามารถเอาเจ้ากูเดนตามะนะครับ แล้วก็badz badtz maru ของเราเนี่ยได้จากร้านค้านี้นะครับผม ก็ รวมๆแล้วนะ ก็ประมาณ 2,400 นะครับ ตัวของ ตัวเหรียญทองเนี่ยแหละ ต่อ 1 ตัวนะ แล้วก็สามารถซื้อตั๋วได้จากในนี้ด้วยนะครับผม โอเค อย่างที่2นะครับ ของอัปเดตรอบนี้ก็จะเป็น Realm Summoning นะ SP นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรม Summon นะครับ SP Edition นะคล้ายๆกิจกรรม อัญเชิญหมู่นั่นแหละ ก็รายละเอียดวันต่างๆนะครับ ใครต้องการตัวไหน ก็มาดูได้ในนี้เลย อย่างที่ 3 นะครับ เป็น Summon Change Up อีกแล้วนะ คูณ 2.5 นะครับผม ไม่ใช่การการันตีนะว่าใบที่ 60 เนี่ย จะเป็น SSR หรือ SP แน่นอนนะ แต่จะเป็นการการันตีว่าเราได้กรอบนะครับแน่นอนนะ ทุก 20 40 แล้วก็ 60 ครั้งจะได้ทั้ง 3 อันนี้นะครับ เป็นกรอบนะครับ แล้วก็ตัวแรก Illustration นะ แล้วก็ดารุมะดำ1ตัวนะครับผม ครับอันที่ 4 ก็จะเป็นอัปเดตที่ 4 นะครับ เป็น New Soul Zone นะ นี่นะครับ New Soul Zone นะ นี่ Sea of Eternity นะครับผม ก็จะเป็นตัวของ มิตามะใหม่นะครับผม อย่างที่ 5 ก็คือตัวโซนั้นเราสามารถหาซื้อได้จากตัว Soul Shop ได้เหมือนกันนะ นี่ดู Soul Shop นะว่ามีขายหรือเปล่าตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่มีนะ ก็คือตัว Soul Shop นี้ก็หาซื้อได้ แล้วก็ตัวแพ็คด้วยนะ นี่ตัวแพ็คใหม่นะครับผม ก็จะมี วิฟโซอาวิฟเลเวียธานโอราเคิล คอชโบรเออร์แล้วก็โมโรนะครับนี่ เป็นตัวของ มิตามะใหม่นะครับ สามารถหาซื้อได้ด้วยนะ อย่างที่ 7 นะครับ ก็คือการ transfer ข้อมูลนะครับ เป็นการสลับข้อมูลนะ ระหว่าง OS แล้วก็ Android นะครับผม ตอนนี้เราสามารถสลับได้แล้วนะ ระหว่างไป OS ไป Android หรือ Android ไป OS นะ อย่างที่ 8 ก็จะคือจะเป็นกิจกรรม Demon Encounter คูณ 2 อีกแล้วนะครับผม เหรียญกิลคูณ 2 นะ นี่นะครับ อย่างที่ 9 นะครับ ก็คือ Storyline นะครับ ของตัว Ashura Memory Score 456 บทที่ 4 บทที่ 5 แล้วก็บทที่ 6 มาแล้วนะ เพิ่มเข้ามานะครับ นี่456 นะครับ Storyline นะ เขาบอกมีอัปเดตอะไรก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วก็อย่างที่ 10 นะครับ นี่ Crossover Shop นะ นี่เลยนะครับผม อันนี้ผมซื้อแน่นอนบอกเลย badz badtz maru กับกูเดนตามะกุนไกเฮียวนะครับ แล้วก็badz badtz maru โอเทงงูนะ อันนี้ผมซื้อแน่นอนแต่ตัวกรอบเนี่ยผมไม่แน่ใจ เพราะว่า ไม่ค่อยชอบ ไม่ชอบกรอบbadz badtz maru เลยอะน่าจะสวยกว่านี้เลยยังไม่ซื้อ แต่ที่แน่ที่ซื้อแน่นอนนะครับ คือนี่ SP Shuten skin นะครับนี่มาแล้วจัดเลยดีกว่า อันนี้แชร์ก่อนครับแชร์ก่อนโอ้ skin สวยมาก ขอบอกว่า ของมันต้องมีเพราะว่า ShutenSP เราได้ใช้บ่อยมากนะครับก็เลย ซื้อดีกว่า โอเคเราไปดู skin กันดีกว่านะครับ ShutenSP ของเรา ตัวเปล่ามานานแล้วนะกว่าจะมี skin มานะครับนี่ สุดยอดบอกเลย ปลดล็อกด้วย สวยงาม โอเคครับก็ ตัวของอัปเดตคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ สำหรับตัวกิจกรรมของตัวของ Crossover Sanrio นะครับแบบมารุกับกูเดนตามะเนี่ยเดี๋ยวผมจะ มาแนะนำอีกทีหนึ่งนะในอีกคลิปหนึ่งนะครับผมเป็นวิธีการเล่นแล้วก็อันไหนดูคุ้มกว่ากันนะ ครับก็ สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับ Channel แล้วก็คลิปของผมด้วยนะ สำหรับในวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ